โอ้คุณพ่อหลอนเพิ่นเฮ็ดครับ นี่แหละเพิ่นเฮ็ดสูตรสูตรสูตรเราเด้อนี่สูตรเราเด้อ เออสูตรเราเด้อนี่เออ เพิ่นมาค้นสูตรให้เลยคนปรุงให้ร่างดีเพิ่นว่า เพิ่นเรื่องสิแซ่บบ่ว่าติ
ซี่แมว
<laughs> อืม
ต้มแซ่บซี่โครง
โอเคครับโอเค
นึ่งปลา
ลาบพี่น้องลาบลาบ เอามา เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม ผักไหม
เอาคุณว่าจะเอากล้วยออกมาสั่น คุณว่าจะเอากล้วยออกมา เออ เอาก็เอามาดูเลย เอา มันบ่ขายก็จะไปหาซื้อน้ำอีหมวยมาขาย เอาเครื่องมาเลยสบอก เอาคือบ่ให้มันละมา
มากันมา
เอาเอาเอา
งามอยู่บ่
ได้อะไรกิน
ก้อยก้อย
โอ้จัดจัดแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ
ใหญ่จักหน่อยเนาะ บ่ฮอดสิบสี่ แน่ ก็เอามาเลยคันมันตึงหวีน้อยก็ได้ขายหวีละสิบบาทก็บ่ได้บ่ บ่คันบ่ขายก็สิไปหาซื้อนำอีหมวยมันเอามาแล้วไปจะสิเบิ่ง มาวางขายนี่
อืม
ออกยากยาก
แป๊บนึง
ไปเอานั่นเอานี่ว่าเสียงนั่น เออเออแค่นี้แหละ ฮะ
อืม
โอ้ผู้ซอยเป็นไงบ้านตัดสุดเลยบ่เนาะ
มากินข้าวกินข้าว
โอ้ยเล็กเอ้ย โอ้คือสิได้หรอกผู้ใหญ่บ้านกันเนาะเสียเล็กมาแซวดูแท้
ตากันในตากันนะเด้อ เอาตาแล้วเนาะ
เสียเล็กมาแซวดูวะ
กินข้าว
เออใกล้ง่ายตอนนั้นอยู่ใกล้กันกลุ่มเดียวกันนี่นี่
อืม
ได้ตัว
โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อือหือ อืม ถึกใจครับ อืม อืม แซ่บ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ